สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ใช้เป็นเท่ากับออม เงินออมมั่นคง ออมกับธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม Powering the future Empowering the people ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป ชอบได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
นี่ทิพย์ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเราอยู่ริมน้ำใช่ไหม
อ่ะ
พี่ขอได้ไหม
ขออะไรจ้าจะขอลงน้ำเหรอได้เลยพี่ตามสบาย
ขอ <laughs> วันนี้น้ำขึ้นสูงด้วย
อ้าว เออ
คือขอแบบว่ามีแบบมัดรวม
อืม
วัดที่เกี่ยวกับใกล้น้ำเกี่ยวกับพญานาคอย่างนี้ได้ไหม
พี่กอบตลอดปีอ่ะเราไปเยอะมากคือคุณผู้ชมเราที่เป็นลูกหลานพญานาคเยอะจริงๆอาทิตย์ก็ด้วยคนหนึ่งงั้นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปวัดที่มีความเชื่อเรื่องของพญานาคค่ะ
เออ ผมด้วยไง ฮะ ไปครับ
เคล็ดลับของการขอพรที่นี่อีกวิธีหนึ่งที่ได้ประสิทธิผล ให้ใช้มือและหน้าผากประทับไปบนเกล็ดของพญานาค พร้อมอธิษฐานขอพร มีความเชื่อว่าประสบผลสำเร็จดีนักแล แต่จะขอได้เพียงเรื่องเดียวเท่านั้นค่ะ และเมื่อไหว้ขอพรเสร็จแล้วอีกหนึ่งจุดคือด้านซ้ายขององค์พระนาคปลก จุดนี้เชื่อว่าเป็นจุดที่สามารถรับพลังดีๆเข้าตัวได้ค่ะ
ปกติเนี่ยสีของพญานาคก็จะสีแตกต่างกันตามตระกูลที่นี่เป็นสีเขียวกับสีทองนะคะ
จริงๆแล้วด้านนี้เราจะเห็นอยู่2องค์ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมี2องค์
ครับ
อันนี้เรียกว่า4ตระกูลใหญ่ของพญานาคราช
ค่ะ
สีก็จะไม่เหมือนตรงนี้
ไม่อ๋อเพราะว่านี่สีทองก็คือเป็นวิรูปักเขหิ
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน วิรูปะ
วิรูปัก
นะ อันนี้เอราปะทะ
เอราปัต
สีทองจะเป็นสีของพญานาคชั้นสูง และก็มีความเชื่อว่าเป็นตระกูลที่ดูแลเหล่าพญานาคทั้งหมดด้วย
อืม อ๋อ
ครับ
ส่วนนี้อาจจะเห็นกันบ่อยแล้ว
ค่ะ
กับสีเขียวเอราปะทะไม่ว่าจะเป็นพ่อปู่แม่ย่าเนอะอันนี้
ครับ
อืม
เด่นๆเลย ขอโชคขอลาภอำนาจบารมี ตระกูลฉัพพยาปุตตะจะเป็นตระกูลสีลุงใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามขอกับองค์นี้ได้เลย
ค่ะ
ครับ
ตระกูลกันหาโคตมะก็จะเป็นตระกูลสีดำจริงๆท่านเนี่ยก็มีอำนาจบารมี แต่จะเป็นด้านเทาๆหน่อย
เราทำเรื่องบันเทิงนี่เป็นองค์นี้ไหมคะ
ถูกต้องนี่แหละเรื่องความสวยความงามเรื่องบันเทิงเรื่องการพูดการจาการค้าการขาย
เออ เออ
ครับ
ก็จะเป็นองค์นี้เลย
พญานาคมุจลินเป็นนาคที่จงรักภักดี เป็นสัตว์ที่อารักขาจะอยู่ตามโบสถ์ต่างๆ
ยอด
เป็นรูปปั้นต่างๆ เกือบทุกโบสถ์
ครับ
ในประเทศไทย เพราะว่ามันเป็นสัตว์ เขาเรียกว่าจงรักภักดีพระพุทธเจ้า
ปกติเวลาคนเขาไหว้ขอพรตรงนี้เขามีเคล็ดลับยังไงคะหลวงพ่อคะ
จุดธูปอธิษฐาน
ครับ
ขอพรพญามุจลิน
ค่ะ
แล้วเราก็จะเข้าไปลอดถ้ำในถ้ำมุจลินมีเป็นรูปของมนุษย์ด้วยเป็นรูปของพญานาคด้วย
ครับ
การสักการะบูชาพญานาคทั้ง 4 ตระกูล 9 สี ด้านบนภูเขาจำลอง ซึ่งประดิษฐานพระพุทธรูปปางเปิดโลกประทานพร คนส่วนใหญ่มีความเชื่อว่า มาขอเรื่องโชคลาภเงินทอง อาชีพการงาน เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ก็มักจะสำเร็จผลทุกประการเลยค่ะ
ถึงแล้ว
ตื่นเต้นไหมตอนขึ้นมา
ตื่นเต้นตื่นเต้น
นี่คือสีเขียวนี่คือพ่อปู่ศรีสุโธ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นสีแดงเนี่ยก็คือเป็น
แม่ย่า
แม่ย่าศรีปทุมมา
มันแตกต่างกันยังไงวิธีการขอ
ซ้ายขอเรื่องเงินขวาของเรื่องอำนาจบารมี
เวลาไหว้ก็จะมีผลไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ไม้เราก็จะไหว้แต่ผลไม้มงคล
ครับ
กล้วยส้มสาลี่อะไรก็ใบแก้วมังกรได้หมดเลย
พูดแล้วขนลุกอย่างที่คุณหญิงบอกเป็นลูกหลานพญานาคจะรู้
พอพี่เขาบอกให้หันไปดูนี่คือแบบใช่เลยอ่ะ จริง อุ้ย ก็คือเดินลูบอย่างเงี้ย
ได้ค่ะได้เหมือนเวลาเราตอนไปคำชะโนดใช่ไหมคะเราก็จะแอบจับเบาๆ
ได้ผลมากที่สุดพี่ก๊อฟจะต้องลูบพร้อมๆกัน คุณผู้ชมค่ะ
ครับ
พระประธานที่วัดอรุณนี่คือ งดงามมากนะพี่กอฟ
ใช่จริงๆแล้วพระประธานแต่ละวัดเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะ
ใช่
ความสวยงามก็แตกต่างกันที่สำคัญนะเวลาเขาจะขอเนี่ยฮะการมูก็ไม่เหมือนกันด้วย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมกลับไปย้อนดูว่าพระประธานที่ไหนบ้างองค์ใหญ่สง่างามและกราบขอพรได้ดังใจค่ะ
เชิญครับ
วัดไตรมิตร มีอารยธรรมอันหนึ่งซึ่งคนไทยไม่ค่อยรู้กันก็คือ โลหะที่เป็นรูปมนุษย์ ที่มีมูลค่าสูงที่สุด ที่กินเนสบุ๊กบันทึก นะว่าเป็นทองคำหนักถึง5 ตันครึ่ง 5,500 กิโลคือพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร หรือหลวงพ่อทองคำ
คนที่เขามาไหว้หลวงพ่อทองคำอ่ะสายมูอ่ะเขาต้องมีเรื่องที่จะขอองค์ท่านเราได้เป็นพิเศษอ่ะพี่ก้อยอยู่ที่นี่มาต้องพอรู้แน่ๆเลยอ่ะ
บอกสิ
เขามาขออะไรยังไง
ถ้าเท่าที่ก้อยรู้อะค่ะส่วนมากเลยอะค่ะก็จะขอเรื่องการงาน การเงิน สุขภาพ
หลวงพ่อสมเด็จบอกว่าท่านเนี่ยเปรียบเสมือนกับเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะของจีนก็คือเทพเจ้าแห่งโชคลาภอะ
เดี๋ยวจะพาไปดู
ค่ะ
ส่วนที่เป็นไฮไลท์ก่อนเลย
ค่ะ
ก็คือองค์พระศรีอริยเมตไตร้
โอ
ครับผมด้านหลังนี้ใช่ไหมฮะ
ด้านหลังนี้ก็คือพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่เรามองเห็น
องค์ใหญ่มากว่าครูบาคะ
ใช่ ไฮไลท์ของพระศรีอริยเมตไตรพี่เห็นด้านข้างหรือเปล่า
ครับ ครับ
จะมีสกายวอล์ก
มีสกายวอล์กในวัดเลยเหรอ
ว้าว
สกายวอล์กในวัดด้วย
เจ้าคะ
โอ้โห
เป็นไฮไลท์ก็คือไหว้พระเสียวหนึ่งเดียวในประเทศไทยพอเคลื่อนไปแล้วพอจะไหว้พระมันจะรู้สึกเสียว
ไม่
วัดนี้สำหรับคนจะขอโชคลาภการงานการเงิน
โชคลาภ
นี่โอ้โหครบเลยนะ
การงานการเงิน
ความรัก
โอ้ยโอ้ย
ความรักความรักด้วย
ทำไม ดูเบ่งบาน
คนที่มาที่วัดโบสถ์เนี่ยนะคะยังไงก็ต้องสะดุดเลยนั่นก็คือองค์สมเด็จพุทธาจารย์โตเพราะว่าองค์ใหญ่มาก
ตั้งแต่ปี 2548 ที่เริ่มสร้างท่านเจ้าคุณพระราชวรเมธาจารย์ท่านบอกว่า อยากจะสร้างปางเทศนาธรรม เขาเรียกเป็นปางปัญญา
แสดงว่าปางนี้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบแล้วเป็น ปางที่องค์ใหญ่สุดในประเทศไทยแล้วนะ
น่าจะอย่างนั้นนะ สูงถึง28 เมตร สูง28 เมตร
แล้วคนที่เข้ามาที่นี่ส่วนใหญ่มาขอพรอะไร
เกี่ยวกับเรื่องเรียกว่าโชคลาภส่วนหนึ่งแล้วก็เรื่องยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยที่จะเห็นส่วนมากลูกศิษย์วัดโบสถ์ก็จะเป็นนายพันนายพลหมด
ด้านหลังนี้ค่ะพระอาจารย์ค่ะเป็นองค์พระพุทธรูปที่องค์ใหญ่มากนี่คือหลวงพ่อโตใช่ไหมคะ
ใช่ขอเจริญพร พระนี้จึงใช้เวลาการก่อสร้างถึง60 ปี
โอ้โห
แล้วคนเขามาขอเนี่ยขอเรื่องอะไรกันคะสำหรับองค์นี้
ขอเรื่องอะไรก็คือขอความสมบูรณ์หน้าที่การงานอะไรหลายหลายอย่างเลย
ครับ
ค่ะ
<laughs> ความสำเร็จ
แต่อย่าขอเรื่องไม่อยากเป็นทหารใช่ไหม
ใช่ไม่ได้
นี่ไงตรงนี้แหละ
ถ้าใครมาขอเป็นไม่อยากเป็นทหารนะเป็นทุกรายเห็นเขาว่าอย่างนั้น
ครับเพราะอะไรอะครับ
เขาบอกว่าสมเด็จโตรักชาติ <laughs> รักชาติหลวงพ่อโตรักชาติ
แล้วเวลาคนที่เขาขอสำเร็จแล้วเนี่ยเขานำอะไรมาถวายคะ
ก็โดยเฉพาะบนแล้วคือสำเร็จเนี่ยก็คือนำปลาทู กับไข่ต้ม
อ๋อเหรอฮะ
นะ องค์นี้เรียกว่าสมเด็จพระพุทธจารย์โตปางปัญญาบารมี
ปางปัญญาบารมี
ใช่ทำไมชื่อว่าปางปัญญาบารมีก็เพราะว่าท่านชนะ ชาวมิชชันนารี ชาวต่างชาติชาวศาสนาต่างชาติเนี่ยที่เข้ามารองภูมิท่าน
ครับ
นิ้วชี้ของท่านเหมือนกับเทพทันใจ
ฮะ
คนนี้ก็มากันเยอะนะมาขอพรท่านก็
ค่ะ
เอาหน้าผากไปจี้ตรงนี้แล้วก็
ค่ะ
ครับ
ขอพรแต่ขอพรสำเร็จกันเยอะ
ค่ะ
ทุกคนก็ไม่เรียกสมเด็จปัญญาบารมีแล้วไปเรียกว่าสมเด็จทันใจ
กลายเป็นสมเด็จทันใจ
อ๋อ
มาถึงพระนอนองค์ใหญ่ที่อยู่ด้านหลังนี้ค่ะหลวงพ่อค่ะหนูเนี่ย เป็นคนวันอังคารดังนั้นก็จะไหว้พระปางสายญาติอยู่เป็นประจำ ก็ยังไม่เคยได้เห็นที่องค์ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะหลวงพ่อคะ
หลวงพ่อเดินทางไปพม่า ก็ไปเห็นหลวงพ่อตาหวาน พ่อตาหวาน ก็เลยนั่งนึกว่าที่ดินกับที่พ่อเราแม่เราให้เป็นสมบัติพระศาสนาก็น่าจะเราจะทำน่าจะทำได้ แต่ไม่ได้ทำในนามเราเราทำในนามของพระพุทธเจ้าทีนี้เขาเนี่ยพอปาดปุ๊บมันเป็นรูปพระนอนเลย เป็นรูปพระนอนมาถ้าองค์พระไม่บังเนี่ยก็จะเห็นเป็นศีรษะเป็นคอแล้วก็เป็นไหล่ยาวไปเป็นพระนอนเลย
อายุนี่ยาวนานกี่ปีแล้วครับ
ก็ประมาณ700 ปี
700 ปีเลยเหรอเจ้าคะ
หลวงพ่อพระอัฏฐารสเนี่ยเป็นพระพุทธรูปซึ่งหล่อด้วยทองสำริด ตันทั้งองค์ ไม่มีรอยต่อ สร้างในสมัยสุโขทัยหลวงพ่อสมเด็จท่านบอกว่าสูงถึง22 ศอก
ครับ
ส่วนใหญ่เวลาคนเขามาขอพรค่ะจะมาขอพรอะไรกับพระองค์นี้คะ
ส่วนใหญ่ที่มาขอเนี่ยอ๋อหลากหลายขอลูกก็มา แล้วขอเราได้ด้วย
ปกติเวลาคนเขามาไหว้ขอกันเขามาขอกันเรื่องอะไรคะ
ส่วนมากก็จะมาบนเรื่องทหารกัน